สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับ3 บก.เสาร์นี้มาพร้อมๆกับปฐมบท นายกอิงฮะเริ่มแล้วครับเริ่มนับหนึ่งแล้วฮะ
นับหนึ่งแล้วอาทิตย์หน้านับหนึ่งแน่ๆอาทิตย์หน้าที่จะถึงเนี้ย
อ๋อ จะเห็น
เห็นแล้ว
ชัดเจน
ผมคิดว่าโผครม.และรัฐบาลเนี่ยตอนนี้ชัดไปแล้วพรรคหนึ่งไม่ได้ร่วมเอาพรรคอีกพรรคหนึ่งมา
ครับ เห็นชัดแล้ว
ชัดแล้วและรายชื่อครม.ที่วิ่งกันฝุ่นตลบน่าจะเสร็จสิ้น
ครับ
สุดสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าคงประกาศ
ประกาศปั๊บ
มีบางคน
ครับ
ที่ไม่ได้ไปต่อแต่ต้องรอโอกาสครับ
ครับ
มี 2-3 คนหนึ่ง คุณเสริมศักดิ์
ครับ
อดีต รัฐมนตรีปัจจุบันนะรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
อันนี้รอไปก่อนรอบหน้าชลน่านศรีแก้วจะทำยังไงกันต่อไป
ครับ
อันนี้รอกันชุดใหญ่แต่ที่เหลือตอนนี้สมบูรณ์เรียบร้อย
สำหรับโผครม.ครั้งนี้ก็มีสูตรเฉพาะที่อาจจะส่วนใหญ่เนื้อหามีความเหมือนตอนรัฐบาลเศรษฐาแต่ก็มีความต่าง
ครับ
2-3 จุด
ต่างจุดแรกนะครับ
จุดแรกเลย
วงสุวรรณหรือพลังประชารัฐไม่ได้ไปต่อ
มันเดี๋ยวคุณพูดแบบนี้ไม่ได้ ไม่ถูกนะ
ถูก
พลังประชารัฐไม่ได้ไปต่อแต่ว่าสสพลังประชารัฐหลายคนนะไปต่อนะ
ในนามพรรคไม่ได้ไปต่อ
อ๋อแต่แนะนำคนไปต่อ
รัฐมนตรี รอบนี้เนี่ยไม่มีพลังประชารัฐอยู่เลย
ครับ ไม่มี
ไม่มีเลย
เลยคน
ไม่มีได้ไงก็สส
เอ้า
นอก
20 คนที่ไปอยู่ในทีมผู้กองไม่ใช่พลังประชารัฐหรอ
ก็เขาส่งคนนอกไป
หมายถึงสหมายถึงรัฐมนตรี
อ๋อแต่
รัฐมนตรีไม่เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเลย
อ๋อ
เป็นไม่ได้เป็นและเป็นกับดัก
นะ
และก็ชัดเจนสูตรอย่างนี้ก็แต่สูตรที่น่าสนใจอยู่2สูตรใหญ่ก็คือไม่มีพลังประชารัฐและก็ไม่มีวงสุวรรณ2มีปฏิบัติเข้าร่วม
ซึ่งเป็นศัตรูทางการเมืองกันมายาวนาน
นี่ โอ
ใคร้เป็นคนเดินเกมนี้ หนึ่งคือตัด3 ป.ออกจากสารระบบทางการเมืองในการเข้าร่วมรัฐบาล
อันนี้ถือว่า
นะ
บท
ปิดป่า
ปฐมบทนี้ถือว่า3
อันดับแรก
ป.จบไหมครม.นี้จบแล้วไม่มี
ยัง
จบ
จบแล้ว
3 ป.ไม่เข้าสู่อำนาจในนี้อันนี้หนึ่งนะสองคือประชาธิปัตย์ อยู่กันสู้กันอย่างมากมายมหาศาลสุดท้าย มติของคณะกรรมการบริหารเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทย
จริงๆเขาอยากเข้าร่วมตั้งแต่ต้นรัฐบาลเศรษฐาแล้ว
เขานี่คือใคร
อ๋อ
เขาก็คือกรรมการบริหารพรรคชุดนี้แหละ เพราะว่ามีการบินไปคุยที่ฮ่องกง ยกมือโหวตให้คุณเศรษฐาจำได้ไหม16 เสียงอ่ะ
16 เสียง16 เสียง
และ ทำท่าทำทางเนี่ยรัฐบาลเศรษฐานี่2
ครับ
รอบนะ จะดึงประชาธิปัตย์เข้ามา
ฮะ
พยายามสองรอบนะ
สุดท้ายไม่ได้เข้า
ไม่ได้ครับไม่ได้
เพราะฉะนั้น ตอนนี้เคลียร์อีกปอหนึ่งก่อน
ครับ
ปอประวิตรออกก่อนถึงจะเอาปอประชาธิปัตย์เข้ามา
เพราะฉะนั้นสูตรเพื่อไทยยุคนี้
เขี่ยป.1ได้ป.2
สูตรเพื่อไทยในยุคนายกอิงเนี่ยโอ้มีจุดเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ2จุดอย่างที่บอกคือไม่มีพลังประชารัฐ
ครับ ครับ
และมีประชาธิปัตย์พวกรัฐมนตรีต่างๆตำแหน่งแต่ว่าอีกจุดน่าสนใจคือครั้งนี้มีตรวจคุณสมบัติค่อนข้างเข้มมากนะถึงแม้ว่าตอนนี้รู้ตัวรู้ที่มาใครนั่งตรงไหนแล้วแต่เนี่ยแต่ต้องลุ้นเสาร์อาทิตย์นี้แหละว่าคุณสมบัติเป็นไง
ครับ เขาบอกว่าต้องลุ้นว่ากฤษฎีกาเนี่ย
อืม
บอกออก rubber stamp ให้ไหมว่าผ่านไม่ผ่านแม้ว่า
อืม อืม
ชื่อประชาธิปัตย์จะส่งไป2 คนก็ไม่ได้บอกว่าผ่านทั้ง2
อืม
คนนะ
ต้องตรวจก่อนนะ
อืม
ต้องตรวจก่อน
หรือว่าของ
หรือว่าของ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
หรือว่าของเพื่อไทยเองอะ
ของเพื่อไทยถูก
โอ้โหเข้มมากคุณสมบัติครั้งนี้เข้มมากเนื่อง
มันถึงแบบว่าที่จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่ามีการยื่นชื่อเกิน
เกิน
อ๋อเกินเพื่อสำรองไว้เพื่อเหลือเพื่อขาดครับ
ถูก
เพราะอะไรเพ
จะได้เดินหน้าต่อไป
ราะมาตรฐานของจริยธรรมไงรุนแรงมากอ่ะมาดูผู้จัดการรัฐบาลบ้างพี่ช้าง
นี่
ครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะ ท่านพลเอกภูมิธรรม
ยัง
ยังสหายใหญ่สหายใหญ่
เรียกบิ๊กอ้วนนะ
บิ๊กอ้วน
สหายใหญ่สหายใหญ่
บิ๊กอ้วน
สายใหญ่
นะฮะแน่นอนแล้วว่า
ไปกลาโหม
ทำท่าทำทางจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบกลาโหมดูแลฝ่ายความมั่นคง
ครับ
คุณภูมิธรรมบอกว่ากระบวนการตรวจสอบตอนนี้ขอเวลาไม่เกิน2 สัปดาห์ น่าจะจบสิ้นนะฮะ
อืม
ภายในต้นสัปดาห์นี้แหละนะฮะคาดว่าจะสามารถจะตั้งรัฐบาลได้ประมาณกลางเดือน กันยายนเข้าใจว่าต้นเดือนเลยนะฮะระหว่างที่ยังไม่สรุปและเสนอก็ให้มีพรรคนะครับเข้ามาแล้วก็พรรคออกไปได้ทั้งนั้น
นั่น
พลังประชารัฐเป็นไง
ประกาศกัน
ออกไปแล้ว
ประกาศแล้ว
ไปแล้ว
ว่าไม่เอา
นะ
นะ
ประกาศแล้วประชาธิปัตย์เข้าแล้ว
เสียงตอนนี้ได้300กว่านิดๆเสียงเนี่ยนะจำได้ไหม
ไม่นิดๆอ่ะ
ครับ
วันนั้นเนี่ยที่พี่โอพี่วีไปซักคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณบอกตัวเลขชัดไหม
3
น่าจะ330แล้วใกล้เคียงไหม
ใกล้เคียง
ตอนนี้
325 326 327 328ท่านรวมพรรคเล็ก
ครับ
มาดูนี่คืออัปเดตล่าสุดณตอนนี้นะฮะ
โผนะยังเป็นโผอยู่นะครับยังไม่ประกาศนะ
มาฝั่งรองนายก
รองนายกเนี่ยน่าจะอยู่ที่5 คน
โอ้ก็เหมาะสมนะ
5คนนะครับคุณภูมิธรรมเป็นรองนายกและควบกลาโหมคุณสุริยะเชิงรุ่งเรืองกิจนะครับเป็นรองนายกควบคมนาคม
ครับ
คมนาคม
คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับเป็นรองนายกควบมหาดไทยคุณพิชัยชุณหวชิระนะฮะเป็นรองนายกควบคลังและขณะที่คุณพีรพันธ์สาลีริวัฒน์เป็นรองนายกและควบรัฐมนตรีพลังงาน
เฉลิมชัย
อรหันต์
เฉลิมชัยไม่มีรอง
ไม่ได้เป็นรองนายก
ไม่เป็นรองนายก
นี่เป็นห้าอรหันต์เหรอ
ครับอ้าว
ห้าอรหันต์
อาจจะเติมอีกคนได้นะแต่ต้องลดทางนู้น
มาดูเรื่องของครม.ด้านเศรษฐกิจ
ครับ
เริ่มจากกระทรวงการคลังแน่นอนครับนี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังด้วยคุณพิชัย
พี่
ใช่
อยู่นู่นนะ
ชัย
เอาแล้วคุณเผ่าภูมิไม่ได้ไปต่อเหรอ
นี่อยู่นี่
นี่พอภูมิไปต่อ
อ๋ออยู่โอเค
นี่นะแล้วก็คุณจรพันธ์กระทรวงพาณิชย์น่าสนใจมีการเปลี่ยนแปลงนะ คุณพิชัยนริพันธ์นะนริตพันธ์นะ
ครับนฤตพันธ์ตอนนี้ในครม.นี้น่าจะมี2พี่ชัย
นี่ พิชัย สองพิชัยไอ้นี่พี่ไอ้นุ่น พิชัยนี่พิชัยแดง
อัน นั้น พี่ชัยชุนกับพี่ชัยแดง
พิชัยชุนพิชัยแดงนะและ
รัฐมนตรีช่วยล่ะ
สุชาติชมกลิ่นเหมือนเดิมไม่มีปัญหา
นภินทร
นภินทรก็เหมือนเดิมนะครับ
คมนาคมล่ะ
คมนาคมนี่เหมือนเดิมนู่นเจ้ากระทรวงอยู่นู่น
คุณสุริยะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนครับเป็นเฉลิมชัยศรีอ่อน
เปลี่ยน
เกษตรเปลี่ยนยกแผงฮะ
โอ้โหไอ้นี่สุดๆ
อันเนี้ยที่บอกว่าไม่มีพลังประชารัฐ
แต่เปลี่ยนยกแผงนะ
เขา ก็เขาแบบว่าไม่เอาคนในพลังประชารัฐเลย
นฤมลภิญโญสินวัฒน์ขึ้นเป็นว่าการครับ
อันนี้หัวหน้าพรรคกล้าทำ
เอาต่อมาพี่ทิโอ้นี่เข็นลุงทิออกมาจาก8 ริ้วนะมาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรี
อันนี้เป็นคุณพ่อของคุณอรรถกร
เพราะถ้าเอาคนอัตกรเข้าไปเนี่ยเป็นกับดักเป็นกับดักครับ
รัฐมนตรีปัจจุบัน พลังประชารัฐ
นี่ ล้างลาไปทำท้องถิ่นอยู่ยาวนาน
นาน แต่ลาออกจากเพื่อไทยแล้วใช่ไหม
ลาออกจากพลังประชารัฐ
พลังประชาลาออกจากพลังประชารัฐไปแล้วใช่ไหม
เราแล้ว
แต่ไปทำการเมืองท้องถิ่นอยู่ไง
อ๋อ
กับพ่อนายกไก่
ต่อไป
อัคราพรหมเผ่า
น้องของ
โอ้โห
รัฐมนตรีธรรมนัส
อันนี้ก็ไม่ใช่พลังประชารัฐ
เอ้าทำไมอ่ะ
เอ้าก็ลาออก
ลาออกไปแล้ว
อ๋อลาออกแล้ว
แต่น่าสนใจนะหัวหน้าพรรคกล้าทำเนี่ยไม่มีสสแม้คนเดียวนะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการนะ
โอ้โห ไม่
เขามีกล้าทำวงเล็บนัด
นัด กล้าทำ
โอ้นี่สลายป่าได้มา3เลยเหรอ
แรงงานยังเหมือนเดิม
งานเหมือนเดิม
อุตสาหกรรมล่ะเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนเอาเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติมานั่งว่าการครับคุณ
เปลี่ยน
ซึ่ง
เอกนัฏพร้อมพันธ์
ยังบอกว่าต้องรอตรวจสอบคุณสมบัติ
เราตรวจสอบคุณสมบัติท่องเที่ยวตอนนี้สรวงพี่บอย
ท่องเที่ยวเขาเปลี่ยนฮะเนี่ยสรวงศ์เทียนทอง
เปลี่ยนฮะ ครับเป็นคนรุ่นใหม่
เป็นคนรุ่นคือท่องเที่ยวจะทำซอฟต์พาวเวอร์เขาอยากให้คนรุ่นใหม่กับนายกรุ่นใหม่ไปด้วยกัน
คือมันต้องหาที่ลงให้เลขาธิการพรรค
หาที่ลง
เอา
ตอนแรกมีข่าวว่าจะไปดีนะแต่รัฐมนตรีดีคนปัจจุบันแข็งโป๊ก
แข็ง
มาดูสำนักนายกไปอยู่
สำนักนายกจิรพรสินธุไพรและอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินินรอดูนะว่าอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ย จะประจำสำนักหรือว่าควบรองนายกด้วย
มาดูด้านความมั่นคงสังคมอื่นๆ
นี่
จบ
DS
กลาโหมก่อน
กลาโหมที่แปลเปลี่ยนมาคนเดียว
กลาโหม นะบิ๊กอ้วน
ลุงเล็ก
บิ๊กอ้วน
บิ๊กอ้วนแล้วก็บิ๊กเล็ก
บิ๊กอ้วน และลุงเล็ก นี่ที่นั่นน่ะเขามีใหญ่กับเล็กนะ
ครับ
พี่อ้วนตอนเข้าป่าเนี่ยชื่อว่าสหายใหญ่ ส่วนณัฐพลนาควานิชชื่อเล่นเขาเป็นพลเอกแต่เขาชื่อบิ๊กเล็ก
<laughs> นะ
ทั้งใหญ่ทั้งเล็กอยู่นั่น
อ้าวไปดูกระทรวง
ดูกระทรวงอื่น
อื่นๆนะเมื่อกี้เนี่ยนอกจากกลาโหมแล้วเนี่ยนะครับไปดูสาธารณสุขมีนอกจากมีหมอสมศักดิ์แล้วมีหมอชายอีก
ครับ ครับ หมอชายนี่
หมอชาย
หม
แล้วผู้หญิงจะทำไงเนี่ยหมอชาย
รัฐมนตรีช่วย
อชายนะ
แกตรวจอะไรเป็นเนี่ย
ศึกษาธิการก็เหมือนเดิมนะพัฒนาสังคมก็เหมือนเดิมอุดมศึกษาก็เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะ
นี่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกที่หนึ่งคือ
มาไทย
มหาดไทยครับรอบนี้เพื่อไทยขอแชร์
เปลี่ยน
และจะเอาคนไปแชร์คือไปดูแลพื้นที่กทมทบ
ก็จริงๆไม่ได้ขอแชร์เปลี่ยนคน
จริงๆเมื่อก่อนนะ มีอยู่แล้ว เปลี่ยนคน
จากคุณเกรียงกันตินันเป็นใครนะครับ
ธีรรัตน์
ธีรัตน์สำเร็จวนิช
หนึ่งเดียวในกทม
สิ่งที่เปลี่ยนตรงนี้เพื่อที่จะดูแลกทม
ใช่ หนูอิม
ครับ
คนรุ่นใหม่
นี่คือโผล่าสุดนะของ
ที่เหลือไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนโอ้แต่ว่าถ้าดูจากหน้าตาโฉมหน้าแล้วเนี่ยต้องดูเรื่องของลุ้นคุณสมบัติ
ที่เหลือไม่เปลี่ยน เอา
ครับ
นี่ผมถามมาคอรมอนี้เซ็กซี่ไหม
ครับ
มีความหวังไหม
ไม่ว้าวไม่ว้าว
ไม่ว้าว
ไม่ว้าวว้าวว้าวนายก
ว้าวนายก
ก็อย่างที่บอกอะต้องมีตัวตนแบบหัวหน้าทีมเศรษฐกิจให้ชัดให้ชัดเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ต้องมีหัวหน้าทีมให้ชัด
มันเขาไม่มีหัวหน้าทีมวันนั้นนะคุณทักษิณก็พูดชัดนี่คุณก็คุยกับคุณทักษิณไม่ใช่เหรอคุณทักษิณบอกว่าเขาจะทำ
ตอนนี้ ถ้าดูโครงสร้าง
mister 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 mister
คืออย่างนี้
เพื่อให้นายกจี้ไปที่มิสเตอร์
ถ้าดูโครงสร้างครม.อย่างนี้
ครับ
คนเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจน่าจะคุณพิชัยชุนหวชิระเพราะเป็นรองนายกคุมคลังและพี่ชัยอีกพี่ชัยหนึ่ง
พี่ชัยแดง
พี่ชัยแดงต้องขึ้นกับพี่ชัยชุน
อ๋อพี่ชัยชุนนะพี่ชัย้แดงขึ้นพี่ชัยชุน
โอ ไม่ต้องกินเกาเหลากันระหว่างพาณิชย์กับคลัง
ถูก
จะได้ทำงานด้วยกันได้ รอบนี้การเดินหน้าของรัฐบาลแพทองธาร
ครับ
สภากำลังหลักไม่ได้อยู่ที่ครม.นะ
ก็นี่ไง
ครม.ด้วย
จะอยู่ที่จันทร์สองล่า
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ยนะ
จะอยู่ที่จันทร์สองล่าผมว่า
ที่พี่โอพี่วีถามเนี่ยวันนั้นสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ใช่นั่นแหละตัวจริง
นี่หัวหน้าทีมเศรษฐกิจต้องบอกว่าตอนนี้แล้วอาวุธของเพื่อไทยอาวุธของคุณทักษิณณเวลานี้หลังจากกลับมาในรอบ 17 ปีเนี่ยต้องบอกว่าเพื่อไทยเขาคุมเกมฝั่งบริหารระบบราชการนะ
ครับ
ต้องบอกว่าคุณทักษิณบารมีทางการเมืองและกลุ่มทุนเนี่ยมี
โอ้เนี่ยแน่นปึ๊กเลยเห็นชัดเลย
เยอะไหม เยอะไหม
เยอะมาก
มีคน support
วันนั้นคนเข้าคิวรอนั่งข้าง
โน่นคุณเป็นคนพาเขาไปเอง
รอนั่งข้างเลยรอบโต๊ะเนี่ยรอบโต๊ะใหญ่เนี่ยนักธุรกิจโอ้โห Market Cap เนี่ยหลายล้านล้าน
พี่ช้างไอ้วงนั้นแหละมีทั้งคนที่เห็นแย้งมีทั้งคนขัดแย้งมีคนทั้งรักกันไม่ชอบกันนะ แต่อยู่ด้วยกันได้นะนั่นคือบารมีทางการเมือง
ครับ
อันที่3ต้องบอกว่าเสียงเมื่อกี้บอกแล้ว325หรือว่าถึง 330เนี่ย
330 เพราะว่า
เสียงสภาแกร่งมาก
ทางการอาจจะ325แต่มันมีแฝงคนที่ไม่ได้อยู่ฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยนะ ยังอยู่
อ๋อใช่
ตัวเลข330เป็นไปได้
เป็นไปได้ใช่ไหมคำถามครั้งนี้ครม.ครั้งนี้ไม่มีพลังประชารัฐไม่มีลุงสายป่าปิดฉากลุงเนี่ย
ทำไมเพื่อไทยตัด เยื่อใยไม่เอาลุงป้อม
ครับ
นี่เพื่อไทยเนี่ย
นะ
เชื่อมั่นเลยลุงป้อมคือผู้กดปุ่มรัฐประหาร
ครับ
เขาบอกว่ารัฐประหาร2 ครั้งที่ไทยรักไทยโดนและก็เพื่อไทยโดนปี
มีส่วน
49 กับปี
57
57เนี่ยลุงป้อมมีส่วน
ขอ
เขาบอกว่าปี 49เนี่ยรุ่น 6 เตรียมทหารรุ่น 6บิ๊กบัง
เตรียมทหารรุ่น 6สนธิบุญยรัตน์กลิน
เป็นหัวหน้าแล้วก็พลเอกวินัยก็รุ่น 6เป็นเลขารุ่นเดียวกับใคร
ลุงป้อม
และมีการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยสุดท้ายได้เป็นรองนายกไหม
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้
ไม่ได้เป็น
มาเป็นตอนหลัง
มาเป็นตอน
57
จากโค่นคุณสมัครสุนทรเวชแล้ว
มาเป็นครั้งนั้น
มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ซึ่งแสดงว่าต่อเนื่อง
ถูกต้อง
ฝั่งของเพื่อไทยฝั่งคุณทักษิณก็เชื่อว่าอยู่เบื้องหลังแล้วกัน
ใช่
อันต่อไป
เพื่อไทยและชินวัตรเห็นว่าบิ๊กป้อมคือผู้ปิดประตู สำหรับคุณทักษิณและยิ่งลักษณ์ในเรื่องคดีความต่างๆลากยาวมาถึงคุณเศรษฐาทวีสินครับ
ครับ
เพื่อไทยเดินเกมส่งร้อยเอกธรรมนัส มา จัดการในช่วง
เดินเกมหรือว่าถูกความจำเป็นต้องเข้าไปอยู่ตอนนั้นเพราะตอนนั้นเนี่ย
ความจำเป็น
เอาเนี่ย
พลังประชารัฐ
อำนาจเยอะ
โอ้ยกวาดคนหมดนะกวาดหมด
ไม่ใช่พี่
ถูก
วี
ออกคดีอะไรนะมีเกี่ยวกับโอ้
แต่ก็ยังมีสายสัมพันธ์เพราะร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเป็นคนเพื่อไทยเดิม
ใช่
ดั้งเดิมใช่ไหม
ตอนไปลากมาเนี่ยลุงป้อมให้ผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยไปลากผู้กองเข้าพรรคนะ
ชลบุรีก็เหมือนกันทุกที่แหละทุกที่แหละอ่ะแล้วป.ประวิตรเหตุผลอะไรบ้าง
ป. ประวิตรไม่โหวตเรื่องนายกเศรษฐาอันนี้ก็เรื่องหนึ่ง
แล้วก็ไม่โหวตเลือกอุ๊งอิ๊งด้วย
ไม่โหวตอุ๊งอิ๊งเดินเกมล้มรัฐบาล ตอนเศรษฐาทวีสินพ้นตำแหน่งลุงป้อมยังโทรไปถามหาพรรคเล็กเลยนะคุณ
ไปหาทุกพรรคเลย
ว่า
ว่ามาโหวตหนุนฉันเถอะ
ไงนะ
ป.ประวิตรหักเราถือว่าพลังประชารัฐหักมากนะที่ไปรับอยู่บำรุงมาอยู่นะ
รับวันอยู่บำรุงมาอยู่
และตอนนี้ร้อยเอกเฉลิมน่าจะมาเต็มที่แล้วมั้งเดี๋ยวถ้าพัก
ใช่
คือตอนนี้ใครเป็นศัตรูกับเพื่อไทยมาทางป่า
มาทางป่า ไม่ใช่ป่าธรรมดาป่านี้อุดมสมบูรณ์นี่เห็นไหมป.ประวิตรไม่เลือกแพทองธารเป็นนายกเห็นไหม
ครับ
เพื่อไทยก็เลยปิดสวิตช์3 ป.ทีเดียวเลย
ครับ
ครับ
ป.นี้กลายเป็นป.ที่เสือซ่อนเล็บครับตอนนี้
ครับ
เสือซ่อนเล็บอยู่
อาจจะซ่อนไปหลบไปเลย
โอ้แต่ว่าป่าเปิดนะ
<laughs> อันนี้คือ เหตุผลทั้งหมดว่าทำไมถึงไม่ รับพลังประชารัฐเข้ามา
และทันทีที่ตัดพลังประชารัฐออกไปเนี่ย พลังประชารัฐโดยไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยทวงสัญญา
โอ
ทวงคำมั่นสัญญา
้ โอ้ ในหนังสือที่ทวงคำมั่นสัญญานั้น
ครับ
หลายเรื่องนะ เป็นบ่วงเป็นกับดักเป็นอะไรเกี่ยวพันไว้หมดเลย
เรื่องของพรรคพลังประชารัฐไม่เกี่ยวกับเพื่อไทยแต่เรื่องของพลังประชารัฐเนี่ยเกี่ยวข้องกับนายกอิ๊งหลังมีสัญญาประชาคมร่วมกันซึ่งเสมือนหนึ่งเป็นคำมั่น
โอ้
ในถ้อยแถลงนะใน
นี่
แถลง
ถ้อยแถลงนะ
คุณไพบูลย์คุณยังไม่เข้าใจประวัติศาสตร์การเมืองไอ้แถลงเนี่ยนะมันจิ๊บจอยเขาเซ็นสัตยาบันเขายังฉีกกันเลย
นับภาษาอะไรกับการแถลงร่วมกันแล้ว
แล้วไปเอากฎหมายแพ่งและพาณิชย์บอกว่าคำมั่นถือเป็นสัญญา
นี่
สัญญาประชาคมเนี่ย
ที่เขาทวงเนี่ยเขาบอกว่า นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยอาจจะขาดความซื่อสัตย์สุจริตให้เป็นที่ประจักษ์
โอ้นี่ พยายามเขียนให้เข้ากับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
แล้วก็
ไม่ใช่พยายามหาทางด่าว่าเด้อ
นักข่าวพยายามถามว่าเมื่อพลังประชารัฐไม่เข้าเนี่ยเป็นน่าห่วงไหมไม่ได้ร่วมรัฐบาลเนี่ย คุณไพบูลย์ว่าห่วงนายกรัฐมนตรีมากกว่านะเพราะการให้คำมั่นเนี่ยจะเข้าข่ายเนี่ยอย่างที่บอก จริยธรรม
ไม่คือ
พูดง่ายๆ
มันไม่ใช่การเลือกตั้งที่บอกว่าสัญญาจะให้ไม่ใช่
อันนี้มันเป็นตีปลาหน้าใส เขาเรียกตีปลาหน้าใสเพื่อสะท้อนบอกว่าถ้าฉันไม่ได้ฉันก็ทวงคุณว่างั้นเถอะ นี่การแอคของคุณไพบูลย์ถามว่าแล้วรัฐบาลหลังจากนี้พี่ช้างจะเป็นรูปธรรมตอนไหน
ก็น่าจะสัปดาห์นี้ เกิดขึ้นนะครับโดยคุณไพบูลย์เนี่ยอ้างมาตราอะไรนะ
362
เนี่ย
362แห่งประมวลกฎหมาย
ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์
ที่ผมบอกอะ เอ้ยการเมืองเขาแบบว่ามารวมกันไม่ลงตัวก็ถีบออกเอาคนอื่นเข้าเรื่องปกตินะไม่ใช่ความมั่น
นี่แบบเขาไม่เชิญเข้าร่วมเนี่ยมีการพูดแล้วไม่เชิญเข้าร่วมเนี่ยเข้าข่ายผิดประมวลแพ่งอาญาเลยเหรอ
โฆษณาให้คำมั่นว่าจะให้รางวัลแก่ผู้ซึ่งกระทำการใด
แพ่งพาณิชย์เลยเหรอ ใครไปคิดอ่ะ
ท่านว่าจะต้องให้รางวัลแก่บุคคลใดๆที่ได้กระทำอันนั้น ถึงแม้ว่า ไม่ใช่ผู้นั้นจะได้กระทำเพราะเห็นแก่รางวัลก็โดน
เห็น แก่รางวัล ที่ไปแถลงเรานะ
นี่ไพบูลย์ตอนนี้ถามว่าแล้วพรรคลุงป้อมป่าลอยต่อพลังประชารัฐจะทำอะไร ฝ่ายค้านที่เป็นอิสระเพราะว่าก้าวไกลที่แปลสภาพเป็นประชาชนก็ไม่รับเหมือนกัน
นี่ แล้วมาบอกว่าพลังประชารัฐ20 คนจะเป็นฝ่ายค้านอิสระอ้าวผมไม่ใช่คนเล่นพนันแต่เดิมพันกันได้ว่าไม่ถึง
ไม่รู้ต้องดูตอนโหวต
ไม่ถึง
ต้องดู
20 คนน่ะ
ตอนโหวต
ไม่ถึง
มันดูว่ากล้วยที่ไหนจะใหญ่กว่า
อย่าเพิ่งนับอย่าเพิ่งนับ
อย่าเพิ่งนับศพทหาร
ตอนนี้ใน40ของพลังประชารัฐมีเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกกันอยู่
พนันกับผมไหมว่าไม่ถึง
ว่า คุณ
เฮ้ยผม
ฝ่ายค้านอิสระ
ว่าไม่ถึงเอางี้แล้วกัน
เขายังไม่มีกฎหมายคาสิโนไม่นับประเด็น
เอานี่ เราพนันไม่ได้ถามลุงป้อมดิ ลุงป้อมว่าเกิน20นะ
ว่ามาเกิน
ลุงป้อมนับซ้ำนับซ้อนด้วย
นอกจากเป็นฝ่ายค้านอิสระในสสพลังประชารัฐที่เหลือแล้วเนี่ยกำหนดวาระ ต้านเพื่อไทยทุกดอกเขาบอก
ทุกดอกทั้งในสภาและนอกสภา
ถูก
อันนี้มาแน่นอน
ทั้งในสนามใหญ่และสนามท้องถิ่นครับ
ก็ไม่เห็นเหรอนักร้องเริ่มทำงานแล้ว
นี่เอางี้นะเอาลึกลับเลย สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยว่ากันว่าคนปทุมอ่ะเจอลุงแล้วนะ
เจอยัง
เจอแล้วนะ
อ๋อนี่ลุงลงเองเหรอครั้งนี้
อ๋อลุงหนุน
ครั้งที่แล้วลุงไม่ได้หนุนนะ
ลุงไม่ได้หนุนแต่รอบนี้ลุงหนุนล้มชาน
ครั้งก่อนอย่างน้อยสายสีน้ำเงินหนุนบ้างนะแก๊สบิ๊กแก๊สนะแต่ครั้งนี้อาจจะเห็นพลังประชารัฐหนุนนะ อันที่สามตอนนี้พวกนักเลือกตั้งพวกนักเคลื่อนไหวต่างๆกลุ่มคนที่ไม่ชอบคุณทักษิณอยู่ตรงข้ามทักษิณเนี่ยให้มารวมอยู่นี่แหละ หวังไม่ชอบระหว่างทักษิณในรวมเนี้ย
นี่บางคนเป็นนักวิชาการก็กวาดเข้ามานะ
ลุง ต้องกวาดเพราะว่า ป่ามันอุดมสมบูรณ์ มีกล้วยเยอะ
มันมีทั้งเห็ดมันมีทั้งสิงสาราสัตว์มีทั้งพืชผล
ตอนนี้
ธัญญาหารสมบูรณ์
วิเคราะห์กันว่าใน40คนเนี่ย เป็นฝั่งของผู้กองมนัส
ครับ
21
21
ลุงป้อม19 แต่ว่าพออันนี้นะเดี๋ยวเราเช็ครายชื่อได้เลยนะว่าฝั่งลุงป้อม 19
19 เนี่ย19
เ
ที่เห็น
ของ
นี่ย
เนี่ย
จะอยู่ครบไหม
ประมาณนี้
จะอยู่ก็
แล้วก็ฝั่งผู้กองมนัส21มีใครบ้างนะ
นี่
นะ
ฝั่งผู้กอง
และ นี่ POPV ผมทำนายได้อย่างนี้
นี่ฟังกูตรงนั้น
ฝั่งไหนได้เป็นรัฐบาล จะดูดอีกฝั่งที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลเข้ามาอยู่
ไหลไหม อ๋อแน่นอนไม่ได้เปรียบไง
ได้เปรียบ
โอ้แต่ฝั่งไม่ใช่รัฐบาลที่ป่ามันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยกล้วยไปด้วย
ได้เปรียบ
มีแค่กล้วยไม่ได้
ลำไย
ครับ
แต่มันต้องมีอำนาจ
ครับ
อ๋อไปแชร์อำนาจ
อำนาจนี่บันดาล
ครับ
เรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองเยอะ
มิหน้าเล่าประชาธิปัตย์ถึงเข้า
เอ้า ก็ผมบอกไงอำนาจเป็นสิ่งที่นักการเมืองทวินหา
ทำไมอ่ะ
เอ้าอำนาจมันบันดาลความสุขบันดาลลูกน้องและบันดาลทรัพยากรเพิ่มเติม
ทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
เอามาดูสิต้องบอกว่าปฐมบทของนายกอิงเนี่ยมีความได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งเมื่อเทียบกับรัฐบาลเศรษฐาทวีสินก็คือว่ามีแรงเสริมมีแบ็คหนุนหลัง
มีแบ็คดี ต้องหนุนหลังเพราะพ่อต้องหนุนลูกตลอดชีวิต
และวิสัยทัศน์ที่แสดงตอนที่ Dinner Talk ของคุณทักษิณเนี่ยเนชั่นโพลไปถามว่ารัฐบาลเนี่ยควรทำอะไรได้บ้าง
เรื่อง
สนใจนโยบายอะไร
หนี้ครัวเรือนมาอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลยนะ
เห็นด้วยที่คุณทักษิณพูด
94.98% เห็นด้วยเห็นด้วยที่จะผลักดันเรื่องปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือน
ใช่ไหม ไม่เห็นด้วยแค่ 4%
โอ้
แฮคัดหนี้ประชาชนคนตัวเล็กครับ
ถูกต้อง
branding ของคุณทักษิณปราบยาเสพติด
90% 90% 90%
90% มาอันดับ2 นะ จัดระเบียบโครงสร้างภาษีให้เกิดความเป็นธรรม ที่ negative คนสนใจ
Negative income tax
80%
คนสนใจกันนะ
รถไฟฟ้า 20 บาท
74%
74% นะดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย
เท่าไหร่
72
72%
ลีกมวยไทย
ลีกมวยไทยซอฟต์
เรื่องซอฟต์
โอ
พาวเวอร์
พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์
้นี่
72 เท่ากับดิจิตอลวอลเล็ตเลย
ใช่
ผมว่าจัดที่สภาก่อนจัดที่สภาก่อนมวยไทยอ่ะไม่ต้องไปจัดที่อื่น
อาจจะได้ชกกัน
ลงทุนสร้างที่ท่องเที่ยวน่าดึงดูดนี่
69% รถไฟความเร็วสูงหนองคายนครศรีธรรมราชนครราชสีมาเชื่อมจีน
ครับ เชื่อมจีน
68%
Safe haven นะภาคอุตสาหกรรมทั่วโลกดึงดูดอุตสาหกรรม Data Center เนี่ย
57%
57% นะครับสร้างศูนย์กลางผลิตรถยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยขวา
พวงมาลัยขวามาอยู่ที่บ้านเรา
ฮะเกิน
ส่งออก
54%
ครึ่งเหมือนกันนะเกินครึ่งเหมือนกันนะเศรษฐกิจใต้ดินมาบนดิน
พวงมาลัยขวาส่งออกนะ ก็
48%
อันนี้แปลว่าคนยังไม่ทัชมาก
พื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา 47 อันนี้ยังก็จะมองว่าโอกาสเกิดขึ้นยาก
47%
คือมันห่างไกลคนแต่อันนี้ใกล้ชิดคน
ขยายกองทุนวายุภักษ์รักษาเสถียรภาพตลาดหุ้นตลาดทุน
45%
45% ถมทะเลบางขุนเทียนไอ้นี้น่าสนใจ
สร้างแผ่นดินใหม่ป้องกันน้ำท่วม
นี่คุณ ทักษิณเปิดประเด็นวันนั้น
38%
38และปลดล็อกต่างชาติซื้อที่ดินถือครองโฉนดผ่านธนารักษ์
ที่ 99 ปีใช่
37%
37% 99 ปี
ไหม
อ๋อแสดง
คนก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
ผมดูอย่างนี้นะพี่ช้าง
แสดงว่าปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนเนี่ย
โอ้เรื่องใหญ่เลย
มาพุ่งมา
ใช่
เพราะตอนนี้หนี้ครัวเรือนเท่าไหร่16 ล้านล้าน
16 ล้านโอ้
ท่วมหัว 93% นี่ครัวเรือนของประเทศไทย
ครับ
kick off ของรัฐบาลแพทองธารหลังจากนี้ไปในแง่ของเสียงในสภาเข้มแข็ง ในแง่ของกระบวนการทำงานผ่านครม.ไม่รู้ว่าจะเข้มแข็งหรือเปล่านะ
แต่ backup ดี
สัปดาห์หน้า
แบ็คดี
แต่สัปดาห์หน้าน่าจะรู้โฉมหน้าครม.นายกอิงหนึ่งอย่างชัดเจนแต่อย่างที่บอกฮะสูตรเพื่อไทยภายใต้ปฐมบทนายกอิงครั้งนี้น่าสนใจตรงที่มีการดึงศัตรูทางการเมืองมาอย่างยาวนาน 23-26 ปีเนี่ยอย่างประชาธิปัตย์เข้าร่วม คำถามที่ถามต่อกับประชาธิปัตย์คือปชป.เส้นทางนี้เสี่ยงไหมเบรกนะครับ